มันขัดขวางมันก็ไม่ได้แล้วไงเพราะว่ามันเป็นมันเป็นประชามติใช่ไหมครับอย่างน้อยเนี่ยมันก็มีความชอบธรรมเพราะว่ามันผ่านกระบวนการมาแล้วถูกไหมฮะเพราะคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญก็บอกแล้วว่าถ้าจะแก้ไข รัฐธรรมนูญแบบเนี่ยแบบทั้งฉบับมีสสรเนี่ยต้องไปทำประชามติก่อนก็ถ้าประชามติมันผ่านมันก็แปลว่ามันเดินได้ คือคนขวางมันก็มีแต่ว่าความชอบธรรมของการขวางเนี่ยมันจะน้อย นะครับเพราะเราเป็นสังคมประชาธิปไตยเราอาจจะ ไม่สามารถที่จะบอกว่าเออเห็นด้วยกันทุกเรื่องแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันก็ผ่านกระบวนการที่ถูกต้องใช่ไหมล่ะแล้วมันก็ลงประชามติกันมาแล้ว คุณอาจจะค้านคุณก็ต้องไปค้านในขั้นตอนอื่นเช่นขั้นตอนการยกร่างรัฐธรรมนูญเนื้อหาแบบนี้อาจจะโน่นนี่นั่นมันก็เป็นอีกกระบวนการหนึ่งแต่อย่างน้อยเนี่ยเปิดประตูให้มัน ให้มันเข้าไปได้ก่อนประเด็นที่สองเนี่ย ผมไม่มั่นใจเลยนะครับแม้กระทั่งพรรคที่บอกว่าจะมาปราบเทาเนี่ยเพราะเอาเข้าจริงจนถึงณวินาทีนี้ที่เราคุยกันทุกพรรคมีเทาเหมือนกันหมด เพียงแต่ว่าใครสาดสีเทาให้คนอื่นก่อน นะครับแต่วันนี้มันก็เห็นแล้วนะฮะว่าทุกพรรคมันก็มีเทาเหมือนกันจะเทาแบบไหนก็สุดแท้แต่ มันก็เลยทำให้ไอ้สิ่งที่เราบอกว่าเอาละถ้าเลือกพรรคนั้นจะมาปราบเทาถ้าเลือกพรรคนี้จะมาปราบเทา เรียนตรงๆเนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะเป็นจริง นะครับเพราะทุกพรรคมันมีเทาหมด นะครับจะเทารุ่นใหม่เทารุ่นเก่ามันก็คือเทา นะฮะเพราะนั้นถ้าในมุมของผมนะสิ่งที่เราจะได้เห็นหลังวันที่แปด เราอาจจะได้เห็นตื่นเต้นกับการจับขั้วรัฐบาลตื่นเต้นกับรัฐมนตรีหน้าใหม่สสหน้าใหม่ นะครับแต่ถามว่าไอ้โจทย์ใหญ่ๆของสังคมเราเนี่ย มันจะ มันจะต่างจากเดิมไหมไม่ต่าง ไม่มีอะไรการันตีว่าจะต่างเลยนะครับ